กระทรวงพาณิชย์รุกหนักพัฒนาระบบ IBAS ตรวจจับนอมินี บอกได้เลยว่างานนี้โดนทุกราย IBAS หรือ Intelligence Based Analysis System เป็นระบบวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก Data Analytics ที่พัฒนาโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์เพื่อใช้ในการตรวจจับพฤติกรรมนิติบุคคลที่เข้าข่ายและมีความสุ่มเสี่ยงในการเป็นนอมินี รวมถึงลักษณะแนวโน้มในการประกอบธุรกิจที่อาจเปลี่ยนแปลงไป โดยกระบวนการทำงานของ IBAS จะทำการประมวลผลข้อมูลในฐานข้อมูลกรม ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางทะเบียน ข้อมูลผลประกอบการ ข้อมูลการถือครองหุ้น ระบบจะนำมาคัดกรอง ค้นหาตามโมเดลที่กำหนด เพื่อค้นหานิติบุคคลที่เข้าข่ายได้อย่างแม่นยำ นอกจากจะค้นหานอมินีได้แล้ว ระบบ IBAS ยังสามารถตรวจสอบพฤติกรรมอื่นๆ ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นตรวจการใช้ที่ตั้งสำนักงานเดียวกัน ตรวจการถือครองหุ้น ตรวจการเป็นกรรมการ ติดแท็กเพื่อติดตาม พร้อมระบบการแจ้งเตือนหรือ warning ทุกการเปลี่ยนแปลงของนิติบุคคลและอื่นๆ อีกมากมาย ที่อาจสร้างความเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมาย ซึ่งระบบ IBAS จะช่วยให้รัฐสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงตรวจสอบ ติดตาม กำกับดูแลนิติบุคคลให้ทันต่อสถานการณ์ และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ โดยระบบ IBAS จะดำเนินการแล้วเสร็จในช่วงไตรมาส 3 ปี 2568 นี้นั่นเองครับ